ตอนนี้นะคะมาดามมาอยู่ที่ที่นะคะปากช่องเขาใหญ่นะคะ อากาศดีมากๆเลยนะคะ วันนี้ด้านหลังนะคะเป็นเขายายเที่ยงนะคะ แล้วก็รอบบริเวณนี้นะคะ เรามีเขาเรียกว่าทิวทัศน์แล้วก็มีรีสอร์ทนะคะ หรือว่าจะเป็นไทยามาฟาร์มนะคะ บ้านพักคนชราจากประเทศญี่ปุ่น สองพัน ไร่นะคะ แล้วก็อยู่ใกล้กับซูกาเวียนะคะ ก็เป็นฟาร์มออร์แกนิกด้วย อยากจะแนะนำนะใครที่ดูคลิปนี้และอยากมีที่ดินเป็นของตนเองในที่นี้โครงการนี้นะคะ มีทั้งหมดเกือบร้อยแปลงนะคะของมาดามวันนี้จัดสรรนะคะ สี่สิบแปด แปลงนะคะ สี่สิบแปด ล็อกนะคะ ไว้ให้กับทุกๆท่านมาเป็นเจ้าของมาเลือกได้เลยตอนนี้นะคะ เราล้อมรั้วคาวบอยไว้นะคะ ตั้งแต่สุดเลยนะคะ ตรงตีนเขาแล้วก็ขึ้นมาเลยนะคะ ตรงนี้น้ำไฟพร้อมทำรางน้ำนะคะ ท่อระบายน้ำนะคะ น้ำเสียเรียบร้อยไฟฟ้า น้ำประปาเอ่อน้ำพร้อมแล้วนะคะ ตอนนี้ใครสนใจรีบโทรมาเลยนะคะ ของมาดามราคาพิเศษตอนนี้เบอร์ศูนย์ เก้าแปดนะคะ หกเจ็ดสาม สี่สี่เก้าเก้า และ ศูนย์แปดเก้า หกสามห้า ศูนย์เจ็ดแปดศูนย์ รีบโทรมาเลยนะมาดามรออยู่นะคะ วันนี้ที่ที่ที่ดินเขาใหญ่ค่ะ